สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระและความรู้ดีๆมาฝากทุกท่านให้ได้รับชมกัน แค่จิบเพียงวันละ1ครั้ง น้ำขิงมะนาวช่วยในเรื่องผิวขาว อีกทั้งประโยชน์ต่างๆอีกมากมาย สำหรับใครหลายคนที่รักในเรื่องของสุขภาพนั้น วันนี้ทางช่องของเราขอนำเสนอวิธีการที่จะทำให้เรานั้นสุขภาพดี โดยที่ไม่ต้องเสียเงิน นั่นก็คือการทำน้ำขิงมะนาว เมื่อเรานั้นดื่มบ่อยๆ 7 วันติดต่อกัน ประโยชน์ที่จะได้รับต่อร่างกายนั้นมากมายมหาศาล เอาเป็นว่าเรานั้นลองไปทำความรู้จักกับ 7 ประโยชน์ของเจ้าน้ำขิงมะนาวกันดู 1. ช่วยดีท็อกซ์สิ่งที่ตกค้างอยู่ในร่างกาย หากคุณนั้นเป็นหนึ่งในคนที่เลือกจิบน้ำขิงมะนาวเป็นประจำในทุกเช้าหลังจากตื่นนอน ต้องบอกเลยว่าส่งผลประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างมาก เนื่องจากเจ้าน้ำขิงมะนาวนั้นจะช่วยดีท็อกซ์ของเสียที่ตกค้างอยู่ในร่างกายของเราให้ออกไป อีกทั้งยังช่วยในเรื่องระบบไหลเวียนของน้ำเหลืองทั่วร่างกายของเราอีกด้วย 2. ช่วยในการลดพุงและน้ำหนัก การจิบน้ำขิงใส่มะนาวแค่วันละ1ครั้ง จะช่วยกระตุ้นทำให้ร่างกายของเรานั้นสร้างเอนไซม์ ซึ่งเจ้าสิ่งนี้จะช่วยดึงไขมันที่สะสมออกมา เพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงาน และสุดท้ายก็จะถูกขับออกในรูปแบบของปัสสาวะ จึงทำให้เรานั้นสามารถลดหน้าท้องและน้ำหนักลงได้ 3. ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ การดื่มน้ำขิงมะนาวในช่วงเวลาตอนกลางคืนนั้น จะช่วยกระตุ้นทำให้คอของเรานั้นไม่แห้ง ทำให้เกิดน้ำลายมากขึ้น ลดปัญหาเกี่ยวกับการอักเสบบริเวณคอ ดื่มก่อนนอนจะช่วยทำให้เรานั้นนอนหลับลึกและนอนหลับสบายอีกด้วย 4. ช่วยในเรื่องของผิวพรรณ ในน้ำขิงมะนาวนั้นเต็มไปด้วยวิตามินซีที่จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตและไปซ่อมแซมเซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย อีกทั้งยังช่วยทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนัง ซึ่งจะทำให้ผิวพรรณของเรานั้นดีอย่างแน่นอน 5. ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ นอกจากในน้ำขิงมะนาวนั้นจะเต็มไปด้วยวิตามินซีอยู่มากมายแล้ว ก็ยังมีวิตามินบีอยู่อีกด้วย ซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์ผิวหนังของเรานั้นมีปัญหา และชะลอความเสื่อมของเซลล์ อีกทั้งยังมีแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกายอีกมากมาย อาทิเช่น ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม ที่จะช่วยบำรุงกระดูกและบำรุงต่อมหมวกไต 6. ช่วยในการย่อยอาหาร การที่เรานั้นดื่มน้ำขิงเป็นประจำในทุกเช้า จะช่วยทำให้ตับนั้นผลิตน้ำย่อยออกมาเป็นจำนวนมากอีกด้วย ทำให้เวลาที่เรานั้นกินอาหารเข้าไปก็จะไม่เกิดอาการท้องอืด และน้ำย่อยก็จะย่อยอาหารได้ดีขึ้นอีกด้วย 7. ช่วยบรรเทาอาการหวัด หากว่าเรานั้นรู้สึกว่าตัวเองนั้นเริ่มมีอาการไอ มีหวัดแล้วก็ให้รีบหาน้ำขิงมะนาวนั้นมาจิบ เพราะเนื่องจากว่าน้ำขิงมะนาวนั้นจะช่วยลดอาการหวัดได้เป็นอย่างดี เนื่องจากว่ามะนาวมีวิตามินซีสูง ช่วยลดการสะสมของโรคในระบบทางเดินหายใจ และบวกเข้ากันกับขิงที่จะช่วยเผาผลาญขับเหงื่อ ซึ่งเป็นการบรรเทาอุณหภูมิในร่างกายให้ลดลง และควรจิบอุ่นๆ จะช่วยทำให้เห็นผลทันตา ขั้นตอนและวิธีการทำน้ำขิงมะนาว 1. ให้เรานั้นเตรียมน้ำอุ่น 1 แก้ว 2. จากนั้นก็ให้เราฝานเงาขิงให้ได้ประมาณครึ่งนิ้ว จากนั้นนำไปแช่เอาไว้ในแก้วน้ำอุ่นที่เตรียมเอาไว้ ทิ้งไว้นานประมาณ 3-5 นาที 3. จากนั้นก็ให้เราคั้นน้ำมะนาวเพิ่มลงไป หรือจะใช้เป็นการฝานมะนาวให้เป็นชิ้นบางๆ นำลงไปแช่ก็ได้ 4. หากเรานั้นต้องการเพิ่มความหวาน สามารถเติมน้ำผึ้งลงไปประมาณครึ่งช้อนชา เพื่อกลบรสชาติความเผ็ดร้อนของขิงได้ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเจ้าน้ำขิงมะนาวที่เรานำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ คุณผู้ชมนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านนั้นช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ